สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาน้องมาลินนะครับ มากินข้าวนะครับ แล้วก็มาเดินเล่นที่คาเฟ่ป้าบุญนะครับ สาขา7นะครับ ซึ่งอยู่เส้นทางขึ้นทางด่วนบางแสนนะครับ ผมอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าเรามาจากบางแสนที่ขึ้นทางด่วนนะครับ ที่จะกลับชลบุรีนะครับ ผม ก็เดินเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นเครื่องบินนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ไดโนเสาร์นะครับ ผมลูกผมชอบมากเลยนะครับนี่ครับจะเป็นเครื่องบินฝั่งซ้ายมือนะครับพอดีลูกผมไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับ กลัวนะครับ
ไปลูกไป
ก็ไอตัวไดโนเสาร์นะครับ มันก็จะสามารถส่งเสียงเรียกได้นะครับ เอ้ยส่งเสียงนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ขยับได้นะครับ ทุกคนเด็กก็เลยกลัวนะครับพอดีลูกผมไม่เคยเจอนะครับ อันนี้จะเป็นสภาพห้องน้ำนะครับ ทุกคนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ ๆ เลยนะครับ คือห้องน้ำนี่อย่างแจ่มเลยนะครับ ก็คือใหม่กิ๊กนะครับ ก็ค่อนข้างสะอาดเลยครับ แล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับ ทุกคน อันนี้คือห้องน้ำชายนะครับ
เดี๋ยวต้องไปรับบัตรคิวก่อนทุกคน เดี๋ยวตรงไป
เดินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ
ไม่เดิน
ก็จะเป็นบริเวณหน้าทางเข้านะครับ ก็จะมีเจ้าทีเล็กนะครับร้องเรียกแขกอยู่นะครับผม <laughs> ต้อนรับไหมนะครับ ก็นี่ครับลูกผมก็ค่อนข้างกลัวเลยนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ผมมาแต่เช้านะครับ ก็ 9:40 นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้จองบัตรนะครับ ทุกคนนะครับ จองที่นั่งนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าใครมาช้านะครับ ก็ต้องไปจองที่นั่งก่อนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นจุดให้อาหารปลานะครับ ทุกคนนะครับ ก็ปลาเยอะมากนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ก็ค่อนข้างบรรยากาศดีเลยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นเป็นสนามหญ้านะครับ สนามหญ้าก็จะมีสัตว์ต่างๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกกระต่ายพวก เป็ดพวกไก่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมเห็นนะครับ
นี่เร็ว
แล้วก็เดินตรงเข้าไปนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆกันนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ สนามเด็กเล่นก็จะมีค่อนข้างหลายเครื่องเล่นนะครับ ทุกคนน่าจะประมาณ 5-6 อย่างนะครับ
เดี๋ยวลูกมา
ก็พอดีวันนี้คนน้อย จริงๆคนไม่ได้น้อยหรอกผมมาแต่เช้ามากกว่านะครับ อันนี้ลูกผมนะ งอแงนะครับ ทุกคนนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ผมก็เดินกลับมาเลือกที่นั่งนะทุกคนนะครับ
ทีเล็กไหมลูกทีเล็กป่ะ
พอดีวันนี้มีโอกาสเลือกนะครับเพราะมาแต่เช้านะครับ ทุกคนจริงๆผมก็มาครั้งแรกนะพูดเหมือนตัวเองมาหลายรอบแล้วนะครับ ทุกคนนี่จะเป็นที่นั่งนะครับ ผมจะ นั่งติดทางด้านหน้านะครับ ใกล้ๆเจ้าทีเล็กนะครับ แล้วก็ตรงข้ามผมก็จะเป็นไดโนเสาร์ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับ ทุกคนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันนะครับ ว่าวันนี้มีอาหารอะไรบ้างนะครับ ผมดูจากราคาอาหารแล้วก็ถือว่า สอดคล้องกับบรรยากาศที่ได้นะครับ เด็กเนี่ยจะชอบมากคือพูดง่ายๆเลยว่าร้านนี้สำหรับคนที่พาครอบครัวมาเลยนะครับ ยิ่งพาเด็กเล็ก หรือผู้ใหญ่มา หรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเนี่ยจะโอเคมากนะครับ เมนูที่ผมสั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มาเป็น3ชั้นทอดนะครับ สั่งมาให้เด็กนะครับ3ชั้นทอดน้ำปลานะครับ จริงๆผมก็กินด้วยนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะเป็นปลาสามรสนะครับผม ก็กินอิ่มกันแล้วนะครับ แล้วก็มาพา น้องมาลินมาเล่นของเล่นนะครับ ผมที่โซนของเล่นนะครับทุกคนก็ใกล้ๆจุดที่ผมนั่งนั่นแหละนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ทุกคนนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจจะมานะครับ ทุกคนให้ search ใน Google ได้เลยนะครับ ครัวป้าบุญสาขา 7 บางแสนนะครับ ขึ้นเลยนะครับ ทุกคน นะครับ ก็บริเวณพื้นที่นะครับ ผมอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไดโนเสาร์เนี่ยอยู่บนเกาะนะครับ แทบทุกจุดเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ที่นั่งเนี่ย เยอะมากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากี่ที่นั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีลานจอดหลายโซนนะครับ โซนด้านหน้าแล้วก็โซนด้านหลังนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม Mike Nitirat น่าจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าคลิปนี้น่าสนใจนะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมวันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เหมือนมีหมูตัว นี่ตัวนี้อยู่ตรง